ชิมแล้วเป็นอะไร
ฟังฟังมึงรสชาติมันเนาะ
ฟังเมืองรสชาติเนาะ
ไปแล้วรสชาติ
เป็นไง
ไอ้
คักอยู่อ่ะ
ลุงของลุงแท้ของแท้
เป็นไง
อ่าหอมดี
หอมดีนั่นล่ะ
แซ่บอีหลี
แซ่บแซ่บ แซ่บบ่ลาบไก่เมืองไทยน่ะ
แซ่บแซ่บไปหลายเสนอ ปะน้อยเอากันเด้อ หลายอันโคตรจะกินอันเดียวนี้
ไอ้ผู้ระโบกวะ
วันนี้เราก็ มีภารกิจสิไป รับพี่น้องมาแต่ฝั่งลาวเพิ่น บ่เคยข้ามมาเนาะสิมาเที่ยวงานธาตุก็เดี๋ยวไปอาบน้ำกันก่อนครับทุกคน
ครับโอเคครับตอนนี้ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วครับอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราสิ ข้ามไปรับพี่น้องอยู่ฝั่งลาวกัน ครับผม <laughs> รอเลยครับมื้อนี้ก็สาวน้อยก็คือเก่าครับบ่ได้ไปนำ บ่ได้ไปนำอีกแล้ว
ไม่ไปถ้ารับอยู่บ้าน
ถ้ารับอยู่บ้านครับเดี๋ยวงมซาวไปรับ เต้นสิพาไปเต้นรำวงอยู่ลาวจังหน่อยไปอยู่อ่ะ ไปน้ำแล้ววะ ฮะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวไปรับพี่น้องครับ เอาไปเอารถไปรับสองคัน ออกเดินทางกันครับวันนี้ครับ สิพากันข้ามขัวไปรับพี่น้อง ตอนนี้เขามาบริเวณงานพระธาตุแล้วครับนี่ครับ ตอนนี้เราหามุมจอดรถก่อน มาฮอดแต่เศร้าครับ
อยากจะกลับบ้านนะครับก็เข้ามาที่ ท่าเรือท่าด่านนะครับสอบถามทางเจ้าหน้าที่โดยตรงนะครับ ขออนุญาตแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบครับ พวกเรามาร่วมทำบุญมาไหว้พระธาตุพนมมาทุกๆปีนะครับด้วยความศรัทธา ในองค์พระบรมธาตุ
นายที่กันประชาชนเดือดร้อน
มากราบมาไหว้มาร่วมทำบุญมาขอศีลขอพรนะครับตามขนบธรรมเนียมประเพณีคนอีสานบ้านเรานะครับได้มาร่วมทำบุญตลอดนะครับ ได้มาร่วมทำบุญตลอดทุกๆปีก็ขอให้พี่น้องระยะระยะให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับ ขอบคุณครับ
นะครับพี่น้องฟังซ้ายครับ
พี่น้องมาปีแรก จะได้ข้ามไม่ได้ข้ามมันเนี่ย ลิงกับลิงซิงขึ้นต้นไม้อย่างเงี้ย
ไปเต็มหนึ่งต้นไป
เห็นเห็นออกข่าวนะ
ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ท่านได้รับทราบนะครับ เพราะว่าบางท่านก็ มาก็ถามยังไงก็สอบถามทางเจ้าหน้าที่โดยตรงนะครับจะได้ทราบรายละเอียดต่างๆชัดเจน ย้ำอีกครั้งตอนนี้พี่น้องทางสปปลาวนะครับไปกลับได้นะครับ พี่น้องทั้งพุ่นกับข้ามมาหลายลำเรือแล้วพี่น้องที่อยู่พี่สิเมื่อบ้านกับเมื่อใดนะครับมีสิ่งมีของยังกระถือลงไปเจ้าหน้าที่เพิ่นเบิ่งแล้วก็ลงไปเรือเนาะส่วนคนไทยตอนนี้รอก่อนนะครับ รับทราบกันตอนนี้ ทยอยเข้ามาก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะรวมตัวเป็นหมู่คณะ
เออรวมซื้อเลยครับลุงแอเลยนะ
เรามาด้วยกันกี่คน แล้วก็เข้าไปแจ้งทางจำหน่ายบัตร
สี่
ท่านก็ถือเงินเข้าไปเลยนะครับท่านไม่ต้อง
ครับลุงแอรถ ไปลุงแอรถ ตอนนี้ข้าวดีครับเพิ่นเปิดแล้วครับวันนี้ได้ไปนะ
ครับ อาจจะเย็นๆนะครับได้ไปทุกคนนะครับได้ไปทุกคนทางเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้ท่านอยู่ครับ
บัตรละร้อยครับบัตรละร้อย ครับ
ครับ
โอเคครับวันนี้
ย้ำอีกครั้งไม่ต้องเข้าไปทุกคนนะครับส่งตัวแทนก็ได้เออมาห้าคนแล้วก็เข้าไปแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ว่าห้าบัตรห้าคนนะครับ
โอ้ยดีใจได้วันนี้เนาะ เป็น อันนี้แหละครับ
เออนอกนั้นก็ยืนรอนั่งรอ ครับทางเจ้าหน้าที่ก็อำนวยความสะดวกให้ท่านอยู่
โอ้ยอะไร
ครับ
ออกกล้องกันแน่
ครับเรามาไหว้พระธาตุพนมเรามาทำบุญนะครับปีนี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับขอให้มีแต่
ได้ข้ามเลยวันนี้โอ้ยดีใจเด้ ว่าจะไปกินเคยเล่า กินแล้วว่าอะไรเคยเล่าน่ะ ว่า
คำชื่นชมมาเห็นกันแล้วพบกันแล้วนะครับ
ว่า โอ้เขามาฝากตลอดว่ะ ตอนนี้ก็ คุยกัน บ่ได้ยินเดี๋ยว
อัปเดตนะครับอัปเดตนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวข้าไปพูดเดี๋ยวจะโทรหาว่า มันจะบ่ได้ยินเสียง
ที่เอาบัตรนะครับ
ตาเราก็ยังไปเที่ยว
พวกเราก็ยืนรอด้านนอกนะครับยืนรอด้านนอกเออเออไม่ต้องไป
รุ่นนี้กันเนี่ย ไปกูปี หาเบิ่งสาวสำน้อย
เออฮอดแล้วมัน
เองอัดกันนะครับ วันนี้ได้ไป
เขาไปเยี่ยมเขาไปเยี่ยมลูกหลานเนี่ย
ทุกคนนะครับได้ไปทุกคน
เออหาเยี่ยมลูกหลานเนี่ยเพราะว่าพ่อแม่อยู่พุ่น
ครับ เออเออมายืนด้านนอกก็ได้นะ
ตะกี้นะ
พ่ออยู่พุทธแม่อยู่
ครับส่งตัวแทนเข้าไปนะครับส่งตัวแทนเข้าไป
พ่ออยู่พุ่นโอ้พ่ออยู่พุ่น เออแม่อยู่พี่
ครับทางเจ้าหน้าที่กำลังเคลียร์ให้อยู่นะ
แต่เจ้ามาอยู่พี่จน
เจ็ดแปดสิบปีแหละ
ครับ
เออเจ็ดแปดสิบปีเลย
ส่วนพี่น้องจากสปปลาวนะท่านมาแล้วมาไหว้พระธาตุเรียบร้อยทำบุญเรียบร้อยจะกลับบ้าน
คนก็ ดีใจกันครับได้ไปเที่ยวกัน ผม
ก็
มา
ลงเรือได้เลยนะครับมาที่เต็นท์ขวามือนะครับมาที่เต็นท์ขวามือทางเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้ท่านอยู่ครับ
มาแต่เก้าโมง ตอนนี้ก็ เที่ยงครับ มาแต่เก้าโมงเที่ยงพอดี ยังได้ข้ามเป็นนายเป็นเคลียร์กันแล้วก็ได้ข้ามนะครับวันนี้ครับเป็นคุยกันแล้ว โอเคครับ ประกอบเลย สรุปบริขามครับทุกคน นี่นี่นี่เจ้าเจ้านี่นี่ กดแซ่ไว้ คัดลอกใส่คัดลอกแม่นบอกคัดลอก
สงสัยจำบาปาประสาทไปอยู่จะยัง
แมน
ว่าบ่ให้ข้าม
เขาอยู่ปากเซ่อยู่ในปากเซ่เลย
โทษได้เพศคนได้ดีนี่ แค่เพศก็จะป่าบ้าประสาท เพศก็ยังเพิ่มมาข้ามมา
บอบอใช่ครับนี่ครับ
ขอนแก่น
ขอนแก่นกาจะไปเที่ยวอันบ้านพี่เมืองน้องเขาเนาะเออ
ขอนแก่น เออว่าไปพูดว่าไปบ่ได้
ไปบ่ได้อืมความตั้งใจว่าสิมาไปพุ่นเออ
ไปบ่ได้ ไปพูดผู้ความมาสองเสียโรดิ
มามาสองรอบแล้ว
เออผู้เฒ่ากลับมา
โอ
กลับขึ้นไปไหม
้
วันนี้มาอีกวันนี้เออมาอีกวันนี้
โอ้ตาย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  นี่แหละ
ก็เลยนางถาจังสิละ
ปัญหาของคนส่วนหนึ่งแต่เหตุให้คนส่วนใหญ่เดือดร้อนตาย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 
แม่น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 นี่ล่ะเป็นสิล่ะเออ
พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ คนจัดงานไงเบิ่งเนี่ยครับมองนี่ครับจุดนี้
ทั่วประเทศมางาน
เนาะ คนมางานพระธาตุพนมมันดังแท้ ตายงานนี้นี่ คนเลยคือตอนนี้ไทยก็ ไปบ่ได้ลาวก็สิมาบ่ได้คือกันครับ ยังมันมันยังกันผู้นี่นี่นี่ยังหน่อยนะ อันเมื่อวานนี่เขาแบบโอ้คน เป็นแสนเมื่อวานคนมาถ่ายคนหลายอีหลีเมื่อวานนี่ มื้อนี้ก็ตอนเมื่อเมื่อกี้ก็เต็มเนาะเต็มวันนี้พอประกาศว่ามวยผ่านมวยข้ามเขาก็เลยหนีอยู่เลย คนมาถ่ายแต่เช้าผมก็มาถ่ายแต่เช้าผมก็เลยตั้งแต่ โอ้ยอาบน้ำมาในแล้วตั้งแต่เจ็ดแปดโมง แต่งตัวมาว่าเต็มที่สิไปหาสาวลาวสะดอกว่า
ความคิดของคนคือกัน คนผู้เคยเที่ยวเขาก็อยากเที่ยวอยากม่วน
แม่น เนี่ยแล้วเจ้านายเจ้าข้ามไปง่ายเจ้าไปง่ายมาง่ายเจ้า
ประจำปี
เจ้าเลยบอกคือเดียนซับประชาชนจังซี่ โอ้ตาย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 งานทาสปีหน้าจัดได้สำนี้อย่าจัดเด้อ เนาะลูกพี่ เบิดแล้ว ผู้คนเมืองครับ นั่งรอ เบิดหวังนะคนน่ะเนาะเจ้าไม่ใช่เจ้าน่ะ
รับวันเสาร์อาทิตย์พุ่นล่ะ
พนมไพรร้อยเอ็ดพุ่นน่ะเรา แต่ละคนมาหมดผมไม่ใกล้ๆนะ
บ้านไหน
พนม โอ้
พี่น้องไปอยู่บ้านบ้านบ้านแก่
เราเนาะมาแต่พนมไพรตั้งใจจะข้ามไปพุ่นเนาะ
บ้านแก่เนาะ
มางานท่าเราตั้งใจไป อันนี้แหละปัญหานี่ยังไงผู้ใหญ่คนนี้อยู่
เอาเทียนน่ะนะ
ผู้รักผู้ใหญ่เนี่ย
พี่น้องพี่น้องผมแหละ แม่บ้านซักแก้วพี่น้องผมแหละใครบอกไปบอกไปไล่
ผู้รักผู้ใหญ่ก็ส่วนแต่ใจเจ้าของเด้อ
เพื่อนเราอยู่ข้างเขาก็ซ้อน
คือเดือนคนส่วนใหญ่ไอ้ปัญหาส่วนน้อยเจ้าเคลียร์ไป เนาะจันเต้า แต่คนลาวเขาก็จีมข้ามมาซื้อสินค้าของไทยนี่ไปพุ่น พวกเสื้อผ้าหน้าแพรเนาะ คนไทยก็ข้ามไปพุ่นก็ไปเที่ยวกินบรรยากาศไปกินเบียร์ลาว ไปเต้นรำวงเขาก็ได้เงินทั้งนั้นก็ได้ คนลาวข้ามมาพี่ก็ซื้อเสื้อผ้าหน้าแพรไปคนไทยก็ได้เงิน มันแลกเปลี่ยนกันครับทุกอย่างมันแลกเปลี่ยนกัน คือ แต่พอมีปัญหาปรับนี่นายนี่ ว่ายังไงตัดบทง่ายเกินแบบเฮ้ยมึงบ่ต้องข้ามมามึงต้องข้ามไป อันนี้เขาเอื้นว่าแก้ปลายเหตุแก้ง่าย เมื่อย เห็นแล้วเมื่อยครับอยากให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ คิด ให้หลายกว่านี้เวลาที่ตัดสินปัญหาอย่างนั้น ตอนนี้ก็ รอนี่พี่น้องผมก็มาแต่ เวียงจันทน์ ต้องการจะข้ามมาเที่ยวลาวดำมือเออต้องการจะข้ามมาเที่ยวไทยดำมือนี่ ออกตั้งแต่ตีสองเมื่อคืนนี่ มาฮอดปากเซ่เลย ข้ามมาได้ นี่ บ่ได้บ่ได้ไปฟังพุ่นดอกปีนี้เบิ่งเบิ่งแคมของเอา
อย่าไปว่าบอกเขาอย่าไปบอกเขา
เบิ่งแคมของเอาจะบอกเขาว่าทำท่า
อย่าไปบอกเขาไปแล้ว
ไปแล้วซั่น เบิ่งแคมของเอาครับ
น้องยังโทรมาถามอยู่เรื่อยอยู่ พอจะแล้วนะ
ตายตายตาย
บ่ยอมนะเพื่อนไปอีก
อันสุดแล้วก็
เพื่อนมาอีก้
โอ ยมาก็จะได้ไปบ่เนาะแบบนี้เนาะไปรอจุมเจ้านะ ไปเที่ยวแล้วครับ ยัง ไปจากมือยังยังไม่ทันได้ไปเนาะ ตายตายแบบนี้เขามวยข้ามนะ เวลาจะพูดแล้วป่ะ พี่น้องข้ามมาเลย อืมใครอยู่ยังข้ามมาได้เนาะเฮาที่ไปบ่ได้เฮาน่ะ นั่งท่าแต่เช้าๆอยู่จน
นี่สายกลาง
อันนี้นี่ครับ โชคดียังพี่น้องยังข้ามมาได้ ถ้าเกิดพี่น้องมาบ่ได้ตายเลยเขามาแต่เวียงจันทน์มาแต่วังเวียงหมู่ อืม ปีละเทื่อ ยังบ่เคยมาซ้ำนะ อันนี้เฮือพี่น้องฝั่งลาวเขายังข้ามมาเลยทุกคนเด้อแต่ฝั่งไทยนี่ผมไม่แน่ใจว่าเกิดเพราะหยัง คือกากแท้ว่าเสือกากนะ ขี้กากมากเลย <laughs> พี่น้องฝั่งลาวเขายังข้ามมาปกติครับ
กินแบ้
แม่นก่อนทั้งบุญเขาขาแบ้ค่ะ
กินแตหมา กินแตหมา
อันนี้คือกันกันน้อยเนาะ
มันนี่แบ้
อืม
คือกับเมียเจ้า
มันกับวันนี้ปิ้งแล้วหวะ
คือสาวน้อยอยู่เนี่ย
บ่ได้คือแต่ตัวตอนนี่แหละ
เดี๋ยวว่า
เด้อว่าสิลำวงถ่าเด้
โอ้ยว่าจะไปเต้นรำวงถ่าอยู่พ้นความคืนนั่น
โอ้ระบงมันบ่ม่วนเศร้านั่นบอกหลายๆเนาะ
โอ้ย
เอ
อุตส่าห์ขอเมียว่าเจ้าจะไปน้ำเด้อว่ะข่อยจะไปผู้เดียวไปรับลุงนะว่าซั่น
อย่างมาก็ยังย้อนมานำทางละ
เขาเขาเรียกว่าว่าบอกเขาข้ามคนผิด
เออเมียเมียอุตส่าห์อนุญาต ครับครับได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ เมียอุตส่าห์อนุญาตว่าข้ามไปโลดโอ้ยดีใจขนาดเลย
เอาแล้วแม่ไหมเอาเบิ่งกับแม่
แล้วจี
เอาเอา
ไปหาเบียร์สร้างให้ลุงมัน
ก๊อกเบิ่งก๊อกเบิ่งกับแม่นี่นะ
มานี่มันกอกอยู่เฮือนจีขับรถ
บ่ชี้เบิ่งหน่อยนึงกับแม่ชี้เบิ่งหน่อยนึงแม่
ไอ้ยังแหละ
มาไปกอกอยู่เฮือน
น้ำใจ
เออ
น้ำใจบ่ล่ะ
ของแท้ของแท้ของแท้
ชิมเป็นยังไงนะชิมเป็นยังไง เอาไปใช้ยาดองเพิ่น
ทิปเข่ามาให้วะ หรือว่าพริกพวกเมื่อกี้ว่าทิปเข่านี่นะจะได้ก็เยี่ยม
เขาเต็มแอบอยู่ เออเขาได้ทิมแพ้ ทิมแพ้บ่มีผู้
บ่เดี๋ยวโทรบอกเขาไปหนึ่งกิโลนี่ก็สิพาพี่น้องกลับบ้านกันครับทุกคนไป มื้อนี้ก็ได้กินแล้วครับเคยเล่าครับสมใจอยากเลยละบ่ได้ข้ามไปก็ได้กินดอกเออ
มีลูกสาวมาขายของอยู่ในนี่โทรหา
อันนี้ลุงลุงยังนี่อัน
ลุงแก้ว
ลุงแก้ว
ไอ้ป้าแผว
โอ้ไอ้ป้าแผวเนาะโอ้
แม่นี่
ครับครับครับ เออลูกกกเออนี่ลูกกกอันนี้ ป้าป้าขึ้นรถไปไปขึ้นรถลุงแอพุ่นไป
บ่ไปขึ้นรถมื้อนี้นั่นแกเพศเราบ้าไปแล้วเอาบ่ให้ข้าว
ไปลุงซ้ายป่ะเพราะว่ารถลุงแออยู่หันต้องต้องเอาไปต้อนเอาไปขึ้นอยู่หัน ลุงขึ้นหน้าเลยลุงน่ะ ขึ้นหน้ารถ เอานั่งหลังเนาะ ไปขึ้นหน้าน้ำเด้อเพราะว่าอันเด็กน้อยมาขึ้นนี่ก็จังไปขึ้นหน้าอยู่รถลุงแออยู่พุ่น มีรถลุงแอน้ำอยู่แล้วคนมาขึ้นพี่ก็ได้เอาของไม่หัน มามามา อ๋อตกเหี่ยงเด้นี่ บ่เดี๋ยวเดี๋ยวไปนี่ครับรถอยู่ใกล้ๆนี่ รถอยู่ใกล้ๆนั่งสู้จังหน่อย ขึ้นหน้ารถป้าป้าน่ะขึ้นหน้าลุงก็ขึ้นหน้าเลย มันมีอีกคันหนึ่ง มาขึ้นมาอีกละ
ไปยังหลายคนอยู่ยังไงยังไง
อันน้อยๆนั่นเนี่ยมองขึ้นมาน้อยๆนั่นน่ะ มาแม่มาน้อยๆนั่นน่ะ มาพี่มาพี่มันมีอีกคันหนึ่งอยู่คันหนึ่งอยู่นี่มาขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวจังไปลงอยู่หัน
เต็มแล้วปะ
มามาพี่มาพี่ เนี่ยขึ้นหน้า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  ไปไปคนไทยนะขึ้นหน้าคนไทยนะ
ไปไหนขึ้นไหนคนลาว
นี่นี่ น้องวันนี่ขึ้นนี่ ที่ทั้งทั้งลุงซ้ายปุ่น เออขึ้นหน้าเลยขึ้นเลย อิงดาวลูกไปไปพุ่น นี่แหละครับบรรยากาศก็อึกกระทึกคึกคักแน่จังหน่อย หมอมียังไรได้กินเคยเล่าแล้วก็พอใจ
ขึ้นมาสิไปเต้นลำวง
นะ
นั่งแง่ตกได้นั่งนั่งดีๆนะ
แต่หมด
คอยว่าคอยได้ขับรถเจ้าน่ะ ขับได้อยู่อ่ะ
โอ้ย
โอ้ยอย่า ฮอดบ้านเลยครับอันเหยียบเบรกซอยน้ำเพื่อจอดบ้านไง รุ่นรุ่นเหยียบเบรกซอยโอ้ย ตอนนี้ถึงบ้านแล้วครับบ้าน จะไปจอดไว้เดินตะเพ็ง
เออเดินตะเพ็ง
เดินตะเพ็ง
ของฝากของฝาก
มาฮอดกันแล้วทุกคนพี่น้องกันเลย
ที่ห้อยที่ห้อยของกินได้ปะ
อันผัวเจ้าเลยเหยียบก็ได้เหยียบรถคนเลยเบรก เบรกช่วยกันก็ตาย
ผัวจะซิ่งผัวกูเบ้าเบียร์ว่ะ
โอ้ย
คนอ่านว่าวันนี้เข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นไปเอาอัน ขึ้นไปเอาเบียร์ลงมาก่อน เอาเบียร์มาให้ลุงเงินก่อนเราจะกินสร้าง เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเบียร์มาก่อนเด้อลงลง มาผมเอาหน่อยอาซีมันรู้เป็นเบียร์สร้างมันเป็นแนวบอกนะว่าซีมันเป็นอะไร
ฟังฟังมึงรสชาติแล้ว
ฟังเมืองรสชาติเนาะ แล้วติ้งเป็นไง
ไอ้
ฮักอยู่อ่ะ
ลุงของของแท้ของแท้
ลุงต้อยเราขับรถ ตู้
เป็นไง
อ่าหอมดี
หอมดีนั่นล่ะ
แซ่บอีหลี
แซ่บแซ่บ ลุง บอกแน่เบียร์สร้างมันเป็นไงรสชาติ
รสชาติกลมกล่อมดี
มาท่าแขกกับตรงมาเมือง
มันตัวใหญ่กว่าเสื้อลาวมันเลยรสชาติกลมกล่อม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองทุกเบียร์เด้อเดี๋ยวจะสิงไม่ลองครับ อันคาราบาวไม่ลองพูละจอกพวก ให้ลองทุกเบียร์ให้ลองทุกเบียร์ โอ้เราขาวดิ โอ้ไปไฟ ใส่เบอร์แล้วครับ นี่เด้อเบอร์เด้อ
แต่ว่าท่านโต้ยมาสิพาเพิ่นไปเบิ่งงัวไอ้นี่หลานบ่มีงัวที่เวียดนะ
ลุงโกยเอาออกหมดแล้ว
ข้าวลาวก็มา
เพิ่นเอาออกหมดแล้ว
อยู่ในน่ะ มีนั่งพร้อมนั่งเค็มพร้อม
โอ้หนังเค็มบ้าง
เออนั่งเค็ม
นั่งเค็มมาตะลาวอีก
ที่ว่าขึ้นแห้งๆอ่ะ
แล้วเลือกเลยเอาไปคน
พี่จะเกี่ยวปลอมเนี่ย
เอาอันนี้อีดูมาเกี่ยว
เลี้ยงอยู่ว่ะ
ยัง
ให้นูเคียวให้
เนี่ยเท่าขี้มอน
แบบนี้ก็พาพี่พาน้องมากินข้าวครับทุกคน
มันก็นี่กระโจมแต่ร้าน
พาพี่พาน้องมากินข้าว เดี๋ยวอันไปบ่ทันได้กินยาค่อยนี่ ไปบ่ทันได้กินยาค่อยนาติ้งเนาะ
เอาอย่างนี้เข้ามาแล้วแม่
เอาเอาเบียร์น้าอ้อนได้ไหม น้าอ้อนคือบ่ทันมีเบียร์น้าอ้อนอ่ะ
แล้วมาจะเข้าเขาจ้าเขาเขาจ้า
โอ้โทรหาตาซาก่อนเด้อโทรหาลูกพี่ก่อนเด้อ เอานาติ้งเนี่ย นาติ้ง อ๋อโทรหาลูกพี่ก่อนเด้อ อ่าลูกพี่ก่อน
เอาเต้าว่ากินเหล้าตัวนี้แล้วมึงแรงนี่
ย่างซื่อๆก็ได้ยาก่อนนะ อ่าตัว ความสงบที่ท้ายรูป
โอ้ยอย่าให้เจ๊เพชรเด้อ
เจเพชรบา
หาบาไว้
โอ้
เสนอเสนอเสนอเอาก้อนเสนอเสนอ
ก็เดี๋ยวไม่อยากมาจับมันเล่า
เสนอเสนอ
เจ้าก็เสนอ
เอาแล้วเอาแล้วพูดระบบว่ามันเนี่ยมันกินหลายมันกินหลายเสนอพูดละเป็กเออเกเดเกเดกินแล้วเกเดเจ๊กงเบิ่งนะกินได้แล้วเออบ่กินมาได้
กินแบบอันมีรสชาติ
เสนอ
เสนอป้าน้อยเอากันเด้อ
ลาย
อันโทษจะกินอันเดียวดี
ให้พูดระบบว่าเอาให้เบิดเอาให้เบิดเอาทุกคนมานี่กะจะแจงพี่น้องกินแล้วก็งมเช้าก็จะกินน้ำเบิ้ลก่อนครับมานี่ครับการกินเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระเทียมโทนนี่กระเทียมโทนกล้วยปลาอาหารการกินเบิ้งเบิ้งเบิ้งทุกคนเบิ้งอาหารการกินโอ้ยเนาะพี่น้องมาแต่ฟังเล่าดีใจแล้วเนาะอ่อมกินเล็กกล้วยปลาเต้เพศอืมทางหลังนี่ก็กินยังกันกันทั้งทางหลังนี่
ตามจอก
โอ้ยเคยเล่าเคยเล่ากินเคยเล่ากัน <laughs> แซ่บบ่ลาบไก่เมืองไทยน่ะ
แซ่บแซ่บไปหลาย
ลาบไก่เมืองไทยแซ่บอยู่อ่ะ
อร่อย
แซ่บยังไงเนี่ยบอกด้วยอันไหนแซ่บน่ะ
แซ่บหมดสุอัน
แซ่บเบิดสุอัน
แซ่บหมดสุอัน
เออแซ่บสร้างแซ่บสร้าง
แซ่บ
แซ่บสร้างเอาเสื้อมาแลกสร้าง
จับเดี๋ยวเรามาระวังมาด่าขอตัว
เอาหน่อยจอกเจ้าเด้หมอว่าน้อยหมอว่าแก้วอ่ะ
จอกไปเนี่ยการลุก
พาพาพี่น้องไปเที่ยวงานทาสเด้อ
กูแล้วว่าบ่ทันฮอดสิ
จักบ่พาพี่น้องไปย่างงานทาสเด้อย่างได้อยู่อ่ะไหวบ่
จักมันก็เต้ากูก็มีแต่เช้าแล้วไปเมื่อแปดก้านนะโบยรุ่น